สวัสดีค่ะ รายการเจี๋ยโชว์เคสวันนี้ขอมาคลายเครียดกันสักหน่อยค่ะ ยามว่างน้องๆทำอะไรกันบ้างคะ วันนี้บรรดาทีมงานอาจารย์เขาจะมาแนะนำกิจกรรมยามว่างให้กับน้องๆกันค่ะ
Another fucking day and still.
จริงๆแล้วตัวพี่เบญจี้ชอบอ่านหนังสือ ก็หนังสือนิยายหรือหนังสือ แนวแฟนตาซีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มันอ่านแล้วสนุกดีเพลินดี แต่ถ้าสมมุติว่าน้องๆมีกิจกรรมส่วนตัวของตัวเองเนี่ย อะไรก็ได้ที่หนูชอบหนูถนัดหรือสนใจก็ทำไปเลย ถ้าคิดว่ามันดี แล้วก็ไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนตัวเอง คุณพ่อคุณแม่ก็ทำไปเลย
ที่หมอเมศแนะนำเนี่ยก็อยากจะให้น้องเนี่ยแบ่งเวลานะครับให้เป็นประโยชน์ถูกไหมฮะมันบางคนเนี่ยอาจจะไปเรียนแล้วใช่ไหมฮะก็แบ่งเวลานะครับหลังจากเรียนเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นบ้างที่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวผู้อื่นด้วยนะฮะ
I felt you in the breeze. I close my eyes, it's not so easy for me. Once, twice, three times charm.
เวลาอยู่ในห้องเรียนน่ะพี่เบญจี้ก็จะตั้งใจฟังที่อาจารย์เขาสอน เวลาเขาบอกว่าให้โน้ตมีประเด็นอะไรตรงไหนต้องจับประเด็นตรงไหนพี่เบญก็จะจด short note ไว้เลยนะคะ แล้วพอกลับมาถึงบ้าน พี่เบญก็จะอ่านทบทวนตรงนั้นเลย ก็จะไม่ต้องอ่านเยอะนะ ไม่ได้อ่านเยอะก็คือสิ่งที่เรียนจากของเมื่อเช้าตอนบ่ายอะไรแบบเนี้ยพี่กลับมาถึงตอนเย็นพี่ก็อ่านทบทวนเลย พี่จะทำแบบเนี้ยทุกๆวัน
เราไม่ต้องทบทวนเยอะมากก็ได้ครับเราทำทีเดียวทบทวนทีเดียวแต่ว่าให้เกิดประสิทธิภาพเลยนะฮะก่อนทบทวนเนี่ยนะครับพี่หมอเมศแนะนำเคล็ดลับหนึ่งเลยคือน้องต้องมีสมาธิก่อนถ้าน้องฟุ้งซ่านเนี่ยเราไปอ่านหนังสืออ่านแทบตายยังไงนะฮะน้องก็คงนะครับจำไม่ได้แล้วก็ไม่เกิดประสิทธิผลนะครับ
There, I know it may sound crazy, but it's driving me insane. Staring out the window of
ขออวยพรให้น้องทุกคนนะคะ ตั้งใจ มุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นหรืออยากจะทำในสิ่งนั้นๆ แต่ที่สำคัญที่สุดน่ะ น้องๆต้องหาตัวเองให้เจอซะก่อนว่าตัวของพวกน้องๆอ่ะอยากจะเป็นอะไร เรียนคณะอะไร อยากจะเข้าที่ไหน หนูต้องรู้ตัวเองก่อนนะคะ
ภาพกิจกรรมที่ทางรายการเจี๋ยโชว์เคสเอามาให้ดูยังไม่หมดค่ะ ในเบรกหน้าเรายังมีให้ดูกันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ